กลับมาสาธิตการติด ตั้งหมวกยางพารานะครับ อันนี้เป็นยางเก่านะครับผม อันนี้เป็นสองหน้าแล้ว อาจจะติดยากหน่อย สำหรับหน้าเดียวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าเดียวก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับขั้นตอน นะครับ เรามาสมมติว่าตัวนี้เป็นหน้าเดียวนะครับ ที่เราจะติดหมวกนะครับ ห่างจากด้านบนเนี่ยไปประมาณสิบห้าเมตรเอ้ยสิบห้าเซน นะครับ แล้วยิงซิลิโคนนะครับ ยิงซีแลนต์นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มันจะเข้าตามช่องที่ว่า เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะเข้าตามเนี้ย ตัวนี้จะไม่มีผลกับต้นยางพารา นะครับ เป็นซีแลนต์เป็น เป็นมิตรกับธรรมชาติ ตัวนี้นะครับ ซีแลนต์ตัวนี้ ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่าง รักษาหน้ายางที่ขึ้นเชื้อราได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ พอเรา <coughs> พอเราติดเสร็จเราจับหมวกนะครับ อย่างหมวกยางจะอยู่อย่างนี้นะครับ เราให้เปิดหมวกนะครับ เปิดหมวกขึ้นอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะติดเข้าไป นะครับ หันด้านยาว ด้านยาวไว้ขวามือนะครับ ด้านสั้นเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เนี่ยครับ จะมีด้านยาว ด้านสั้น เนี่ยครับ เวลาติดนะครับ ให้เลยหน้ายางเนี่ยครับ นี่ครับ ติดทับนี่เลยครับ มันจะทับรอยซิลิโคนซีแลนต์ นะครับ <coughs> นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็นุดมาข้างหลัง เนี่ยครับ วันนี้เราก็ตัดอิลาสติกนะครับ มัดไว้นะครับ เนี่ย แล้วก็เกาะเกาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะพับ เกาะกับลวด นะครับ เราก็จะดัดลวดเอานะครับอย่างนี้ เราเกาะ ตัวนี้จะกันลมนะครับ มันจะแข็งนะครับ ไม่ได้ไม่แข็งนะ ตัวนี้ ลวดตัวนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ จะแข็งแรงครับ เนี่ยครับ นะครับ เนี่ยครับ ถ้ายางหน้าเดียว ยางหน้าเดียวเราก็จะ mark อย่างนี้นะครับ นะครับ เนี่ย ถ้ายางหน้าเดียวเราจะกรีดแค่นี้นะครับ เนี่ย เราจะกรีดประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ สังเกตตัวนี้นะครับ สังเกตตัวนี้จะปิดถ้วยรองน้ำยางนะครับ ตัวนี้จะปิดถ้วยรองน้ำยาง ด้านนี้ด้านสั้นจะปิดหน้ายางนะครับ สังเกตนะครับ พวกนี้จะน้ำจะไม่ขัง น้ำจะไหลลงนี้หมดเลย นะครับ แล้วส่วนพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องมาเปิดกรีดนะครับ ตัวนี้เปิดกรีดก็ดึงลงมาได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ มันจะเด้ง เราก็กรีดปกติครับ เสมอตานะครับ เนี่ยครับขั้นตอนง่ายๆยิงซิลิโคน sealant แล้วก็แปะนะครับพวกนี้น้ำกันน้ำน้ำจะไม่ซึม จะไม่ซึมเข้าหน้ายางนะครับ เนี่ยครับพอเรามาแล้วก็ปาดซิลิโคน sealant พวกนี้ซิลิโคน sealant ตัวนี้เนี่ยครับ ใช้ทาหน้ายางรอยแผลได้นะครับ กันให้ไม่ให้ชื้น ไม่เกิดเชื้อรา เนี่ยครับแค่นี้น้ำก็ไม่เข้าแล้วครับ หยุดหยุดไว้ก่อน